สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาขอแนะนำนะคะ มาขอแนะนำตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ เจลนะคะ ก็คือเจลก็คือเจลตัวนี้นะคะ เป็นเจลอนามัยนะคะของ Balea นะคะ แบรนด์ของ DM นะคะ ตัวนี้เราจะเห็นนะคะ จะเห็นไหมว่า Hygiene ในภาษาเยอรมันนะคะ Handgel นะคะ Hygiene นี่คืออนามัยนะคะ ก็คือเจลอนามัยถ้าแปลให้ตรงตัวนะคะสำหรับมือนะคะ ก็คือ hand hand ก็คือมือนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ก็คือฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะ แล้วก็ไวรัสด้วยนะคะ แล้วก็Anwendung ก็คือใช้โดยไม่ต้องล้างน้ำออกนะคะ ก็คือตัวนี้ฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะ 99.9% นะคะ แล้วก็ Spezialist ก็คือ Spezialist สำหรับพวกไวรัสด้วยนะคะ เราจะเห็นตัวนี้นะคะ Hergestellt in Deutschland ตัวนี้ผลิตขึ้นที่ประเทศเยอรมนีนะคะ แล้วก็นี่ก็คือ 300 ml นะคะ อันนี้ก็คือหมดอายุนะคะ เดือน 1 นะคะ ปี 2023 นะคะ จะเห็นด้วยนะคะว่า แล้วก็อันนี้ก็จะเขียนไว้ว่าคุณภาพของ DM นะคะ จะเห็นนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็คือแค่ 3 มิลลิกรัมนะคะ ประมาณ 60 วินาทีนะคะ แล้วก็จะใช้ ก็ใช้ธรรมดาเนี่ยค่ะ ใช้ธรรมดาเลยนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ก็มันจะเป็นหัวปั๊มนี่นะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าเป็นหัวปั๊มใหม่เนี่ย ก็จะหมุนจุกให้มันหมุนออกก่อนนะคะ เอานะคะ หมุนหมุนหมุนออกก่อนนะคะ หมุนหัวจุกนะคะ แล้วก็ปั๊มออกมานะคะ ก็จะเป็นหยดเจลเนี่ยเห็นไหม หยดเจลเลยนะคะ แล้วก็เอามือเนี่ยก็ทามือนะคะ กลิ่นมันก็จะไม่ฉุนนะคะ กลิ่นไม่ฉุน แถมยังบำรุงเล็บบำรุงมือด้วยนะคะ แล้วก็ฆ่าเชื้อนะคะ ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็ฆ่าเชื้อไวรัสนะคะ ตอนนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าห้องน้ำนะคะ ก่อนที่เราจะชำระนะคะ ในของเขาเรียกว่าช่องทางที่มันจะทำให้ติดเชื้อได้ง่ายนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าห้องน้ำเราก็เช็ดนะคะ ตรงฝาโถส้วมก่อน แล้วก็ล้างมือก่อนที่เราจะไปชำระกระดาษอนามัยในเข้าช่อง เรียกว่าจะเช็ดอย่างที่ในสิ่งเขาเรียกว่าในช่องลับของเรานะคะ ก็ต้องทำความสะอาดนะคะทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่ามันอาจจะไม่มั่นใจ 100% อันนี้ก็คือจะเป็นเจลนะคะ ตัวนี้มีพร้อมส่งนะคะ มีพร้อมส่งที่ คลังสินค้าของเรานะคะ มีตัวนี้นะคะ มีแค่ไม่เยอะนะคะ มีอยู่แค่ประมาณ 3 ขวดนะคะ มี 3 ขวดนะคะ พร้อมส่งตัวนี้นะคะ เป็นเจลอนามัยนะคะ ฆ่าเชื้อนะคะ ก็ผลิตนะคะ ก็คือตัวนี้นะ จะเห็นเลยนะว่าผลิตนะคะ Hergestellt นะคะ ก็คือผลิตนะคะ in Deutschland ก็คือประเทศเยอรมนีนะคะ อันนี้นะคะก็ฝากบอกทุกคนด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ คือเอาเข้ามายากอย่างยากลำบากมากเลย เพราะว่าตัวนี้มันเป็นวัสดุไวไฟนะคะ มันมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ ก็คือมันจะต้องฆ่าเชื้อด้วยนะคะ อันนี้เจลนะคะ เป็นเจลเลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องนะคะ โดยที่เราไม่ต้องล้างออกนะคะ เห็นไหมคะ ตรงคนที่ทำงานออฟฟิศนะคะ ทำงานที่ออฟฟิศนะคะ ก็ควรที่จะใช้นะคะ ก่อนที่จะไปจับกระดาษโน่นนั่นนี่นะคะ หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับเขาเรียกว่าการเงินนะคะ ที่ไปหยิบเงินได้หลายเงิน หรือพ่อค้าแม่ขายนะคะ ที่เราจะต้องไปหยิบเงินจากที่ต่างๆ เพราะว่าเงินนะก็คือเป็นแหล่งแพร่เชื้อเลยนะคะ ก็ฝากไว้ทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็คือเรามาลงรายละเอียดตัวนี้แล้วนะคะ